วันนี้พามาเปิดดวงแก้ทุกปัญหาชะตาหลีใครมีปัญหาหลีอย่าเลื่อนผ่านมาที่หลีแรกหลีวันจันทร์หลีนี้เป็นหลีที่โกรธง่ายหายเร็วขี้กังวลสงสัยบ่อยอยากรู้เรื่องอะไรต้องรู้โคนันเรียกพี่หลีวันอังคารมาพร้อมกับวิบากกรรมอาภัพรักใจอ่อนมีเมตตาที่สำคัญเนี่ยหลีนี้เป็นหลีที่โกรธง่ายหายไวหลีวันพุธหลีนี้บอกเลยว่าใครได้หลีนี้รีบเก็บเอาไว้ค่ะชอบเอาใจ take care ยืนหนึ่งแต่ว่าคุยไปคุยมาก็เจอเป็นคนมีเจ้าของหลีวันพฤหัสค่ะทุ่มเทสายเปย์ใจร้อนเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ผู้ชายอยากได้อะไรขอให้บอกพร้อมโอนทันทีค่ะตามมาด้วยหลีวันศุกร์หลีนี้เป็นหลีของคนล่านค่ะหลีชอบหวานเสน่ห์หลีมั่นหน้าหลีเลือกได้แต่ใครเจอหลีนี้บอกเลยว่าจะหลงค่ะโงหัวไม่ขึ้นแน่นอนหลีวันเสาร์เป็นหลีเอาแต่ใจขี้งอนแล้วก็ขี้อ้อนสลับไปสลับมาตามอารมณ์ไม่ทันอารมณ์แปรปรวนง่ายคล้ายๆคนเป็นไบโพล่านั่นเองค่ะและหลีวันอาทิตย์นะคะหลีนี้เป็นหลีใจร้อนมีอำนาจบารมีเวลาดีก็ดีใจหายเวลาร้ายก็ร้ายสุดขีดเพราะเรารู้ว่าปัญหาหลีไม่เคยปราณีใครเอาหลอดนี้ไปใช้เลย Puremiko serum ขจัดทุกปัญหาหลีหลีไม่ฟิตหลีไม่ตอดหลีมีกลิ่นหลีตกขาวหลีมีแบคทีเรียหลีเป็นเชื้อราบอกเลยว่าหลอดเดียวครบจบทุกปัญหาแก้ชะตาหลี 490 ส่งฟรีถึงหน้าบ้านใช้ปุ๊บแล้วคุณจะรู้ว่าหลีจะนำพาโชคมาให้คุณค่ะ